เวลาขากลับก็นั่งเป็นเพื่อนปู่กลับมา สวยมากเลย ไปเที่ยวไปเที่ยวทั่วเลยอะป้า ไปเที่ยวแบบว่าทุกที่อะทุกเกาะทุก <laughs> เที่ยวหาดกะลนหาดโอ้หลายที่เลย แทบทุกหาดเลย ขอบคุณค่ะ คุณโกศลขอบคุณมากนะคะ สุขภาพแข็งแรงขอสักถ้วยได้ค่ะ หลายถ้วยก็ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้ให้กับน้ำกะทิ อันนี้สักหน่อยแล้วก็จะใส่ใส่เผือกใส่เผือก แป๊บนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงมือแป๊บนึงอยากไปอยู่นะคะป้าป้าชนาอยากไปอยู่ เพราะว่ามันสวย วิวก็สวย <coughs> ไปกินไปกินอะไรนะ แกงไตปลาขนมจีน มียายคนหนึ่งเขาขายอยู่ตรงข้างทางนะอร่อยมากเลยแต่เผ็ด แต่ก็อยากกิน <laughs> เผ็ดแต่ก็อยากกินชอบกินแกงไตปลาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้น้ำกะทิสุกสักหน่อยแล้วก็จะใส่เผือกไป สักครู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี รอบนอกขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าไม่นานจะเปลี่ยนแปลง เออ ถ้าไม่มาจะ ถ้าไม่มานานจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ น่า น่าจะใช่เนาะป้าเนาะ เนาะป้าชนาเนาะ เพราะว่านานมากแล้วอะที่ไม่ได้ไปโอ๊ยร่วงนานจริงๆนะ ตั้งแต่ปีอะไรอะ ปีพศอะไรจำไม่ได้อะ ก่อนสึนามิปีหนึ่งที่ที่ย่าไปเที่ยวอะ นี่ก็จะใส่ละ อุ๊ย โดนหม้อ อืม เผือก เผือก นี่ นี่นะคะ เราก็จะปล่อยไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งจะไม่คนนะคะ เพราะว่าถ้าคนไปเดี๋ยวมันจะเละ นี่ค่ะ เราจะไม่คน สักแป๊บนะคะ แล้วก็จะใส่ นี่ค่ะ สักครู่ สักครู่ เดี๋ยวจะใส่มะพร้าว คุณแก้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแก้ว ขอบคุณนะคะ อาหารภาคใต้ต้องรสจัดถึงจะอร่อย ค่ะน้องทิพย์ใช่ใช่ย่าชอบกินมากก็คือแกงไตปลา แล้วก็มีอะไรอีกนะ แต่แกงไตปลานี่ชอบมาก <laughs> คั่วกลิ้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ก็จะมีแกงแกงส้มเขาอะก็อร่อย แกงส้มใต้อะอร่อย ก็มีหลายอย่างอยู่ผัดสตอผัดพริกสตออย่างเงี้ย ชอบกินมากชอบกินมาก ผัดผัดพริกกุ้งสตออย่างเงี้ย หรือสตอผัดผัดกุ้งกะปิ อร่อย หาดอะไรนะที่ว่ามันมีมีภูเขาอยู่ฝั่งตรงเนี้ยปู่ที่เราไปกันนะ หาดอะไรนะ
ไม่ได้
นานมากแล้วไม่ได้แล้วก็ไปดูไปดูที่ ที่พระอาทิตย์ขึ้นนะเนาะสวยมากเลย
แหลมแหลมพรหมเทพ
อ่าแหลมพรหมเทพอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันดัง ใส่มะพร้าวอ่อนไปนะคะใส่มะพร้าวอ่อน อืม พี่สีพี่สีบ้านย่าก็ของหวานบ้านพี่ดาก็ของหวานแล้วบ้านยายทิพย์จะแล้วยายทิพย์จะ <laughs> ไง <laughs> พี่สีสวัสดีเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณ